คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วมาดูพลังงานดวงการเงินของคุณ ในวันนี้กันว่าเป็นอย่างไรนะคะก่อนรับชมคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงเจ้าที่เจ้าทางเทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณให้โชคชะตาเปิดให้ดวงเปิดให้คำทำนายนี้ออกมาแม่นยำแต่ก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปมาดูกันค่ะว่าดวงการเงินของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะพี่หมอจะเปิดให้3ใบนะ1 2 3พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะดวงการเงินของคุณในช่วงนี้ว้าว10ถ้วยนะคะ10ถ้วยเอ้ยโทษที9ถ้วยคุณจะมีความมั่งคั่งความร่ำรวยจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาวันนี้มีโอกาสไปสักการะขอพรจากองค์พระพ่อพิฆเนศไปเลยนะไปสักการะไปขอพรไปรับพลังงานดีๆจากท่านนะคะคุณจะมีความโชคดีความมั่งคั่งไพ่ใบนี้พี่หมอเปรียบเหมือนเป็นองค์พระพ่อพิฆเนศจะสำเร็จหรือใครทำงานลงทุนธุรกิจอยู่ มีองค์ท่านอยู่ในร้านจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเรื่องการเงินกำไร รายได้จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ9เหรียญว้าวมีโชคลาภนะวันนี้คุณจะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามารอเงินได้เงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จคุณเนี่ยผ่านไปเห็นคลิปนี้ดวงดีโชคดีมากๆเรื่องการเงินในวันนี้บอกเลยว่าการเงินว้าวจะมีรายได้เข้ามาแบบดีๆแล้วก็มีเงินโอนเข้าบัญชีคุณอย่างแน่นอนเลยวันนี้นะคะการงานธุรกิจลงทุนก็เห็นเงินเห็นกำไรก้อนใหญ่ก้อนโต ใบสุดท้ายโอ้5เหรียญหมายความว่ามีหนี้สินจะได้ปลดหนี้กังวลใจเรื่องการเงินเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนานาคุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีการเงินของคุณหลังจากนี้ไปรายรับจะเยอะขึ้นรายจ่ายคุณจะน้อยลงคุณจะบริหารเรื่องการเงินได้ดีและปลดล็อกและแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้สำเร็จในเร็ววันอย่างแน่นอนหนี้สินจะเบาบางและก็หมดไปในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้วรับพลังงานดีๆรับความโชคดีรับพลังงานดีๆเรื่องการเงินของคุณไปในวันนี้และพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณสำเร็จและให้คุณโชคดีและให้คุณร่ำรวยค่ะ